ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะโอ้ยโอ้สวัสดีค่ะ
ครับ
อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ สาวขาเลาะมาหาเล่มหญ้ากินค่ะหญ้าหน้าบ้านพูนพูนลอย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 ไปเร็วไปใส่
อ่ะเด้อมาเด้อ
ไปไปไปหาพี่โอ๊ตปุ่นโอ้ยพี่โอ๊ตมาจากบ้านละตัวนั้นไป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 หากระเป๋าพี่โอ๊ตเด้อดีใจดีใจพี่โอ๊ตมาจากบ้านแล้ว
ดีใจจังไหนดีใจจังไหน
ใครดีใจจังไหนเอ้า
ดีใจจังไหน
ใครดีใจ
ดีใจจังไหน
นั่นตีดีใจโอ้
ดีใจจังไหน
ดีใจตีนั่นเฮ้ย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 ดีใจสูงนั่นแหม่
ใจใจดีใจดีใจดีใจ
เฮ้ยเฮ้ยไปพูดไปหาพี่โอ๊ตไปหาพี่โอ๊ตพี่เป้มาจากบ้านแล้ว
มา พี่มาแล้วครับ
มาจากบ้านทำยังไงครับโอ้น้องก็คิดฮอดนะเห็นเนาะ
คิดฮอดพี่บ่คิดฮอดพี่โอ๊ตบ่พี่เป้บ่
สายเสียงสายคิดฮอดบ่เสียง
เอ้ยคิดฮอดแรงบ่
เอ อคิดฮอดเอ
คิดฮอดแรง
อคิดฮอดแน่งะฮับกระเป๋าพี่แน่
เจ็บป่ะ
โอ้สิหอมแก้มพี่อย่างเดียว
อ่ะอ่ะ
นั่นแม่ฮับเอากระเป๋าน้ำพี่นะแม่
เป่าก่อน
ฮับกระเป๋าพี่มาไว้ก่อนเร็ว
เจ็บ เจ็บป่ะเจ็บป่ะ
เก็บจับจับจับ
เจ็บป่ะ
สิหอมอย่างเดียวเลย
จะหอดแห้ง
คิดหอดเขาแห้ง
อ่ะมาให้น้องมาพี่
อ่าอ่าถือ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 
เจ็บเจ็บเออเจ็บเจ็บ
เก็บสูงไป
เจ็บ เจ็บมาเออนี่เจ็บเจ็บเออคิดหอดแห้งครับกระเป๋าก็เลยครับเจ็บป่ะ
เอาไปไว้ให้พี่ค่ะ
มา เจ็บเจ็บเจ็บเลยเจ็บเจ็บ
เออของพี่ของพี่
ลุงเออลุงมาไว้
ของพี่โอ๊ตไว้ก่อน
ปะปะปะ ปะเอ้ย
มาครับพี่เป้ต่ออันนี้เราไม่ได้ใช้แรงงานช้างนะคะ
อ่ะ อ่ะ
คือเราให้เขาเรียนรู้
เจ็บมาเจ็บมาเลยเจ็บเจ็บ
เป็นกิจกรรมของช้างโอ้ช้างแสนรู้
คุณ เจ็บเจ็บ จุ๊บ
<laughs> หอมหอมขอหอมก่อนก่อนสิถือให้เขาวะ
อ่ะ ไอ้น้องวันหนูก่อนตัวเนาะ
อ่าถือถือถือ
ไอ้น้องวันหนูก่อนตัวจุ๊บก่อนคิดหอดแห้งฮะเอ๊ะจุ๊บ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 
อ่า เอ้ยหอมแก้มพี่โอ๊ต
อ่ะเอากระเป๋าพี่ไว้ก่อนแล้วจึงสิไปเล่นน้ำ
อ่าถือเอากระเป๋าพี่เป้
เก็บเก็บดิ
เดี๋ยวจังค่อยป้ากันไปเล่นคิดหอดกันแห้งสิป้ากันไปเที่ยวติ
เก็บ เก็บได้เลยเก็บ ลุง เก็บไปเก็บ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 อันนี้มานี่เก็บเออเก็บเก็บเอากระเป๋าพี่ไว้เออเก็บเก็บไปเก็บเฮ้ย
เอาไปไปไว้ญี่ปุ่นแม่เดี๋ยวไปไว้ยังในรถขึ้นเนาะ
ไปเก็บ ไปไปกูได้เขาเงี้ยเฮาเก็บ
เขาเฮี้ยนทันตัว
ลุงเออเก็บมามาเอ้ยเก่งมากเก่งมากครับเก็บมาเก่งมากเก่งมาก
เอาให้รางวัลมา
ดีใจบ่พี่โอ๊ตมาดีใจบ่ ดีใจแห้งบ่ครับ
อืม เออดีใจแห้งๆเขาว่า เอามื้อนี้สิพาพี่โอ๊ตไปเที่ยวไส
นะ
นะ
ไปทางไหนมื้อนี้พาพี่ชายไปเล่น
มื้อนี้สิพาพี่ชายไปไสไส
ไปเลาะทางไหนไปเลาะบ้าน
ไปเบิ่งพาพี่ชายไปไส
นี่ปีใหม่สิพาน้องพี่พี่ไปเที่ยวเองครับ
ไป
มา มา
ปีใหม่จะพาไปซิ่งนะคะวันนี้จะพาไปแว้น มาดูกันค่ะว่า จะพาพี่ไปซิ่งไหน
รถยังละแม่นี่
<laughs>
รถพาพี่โอ๊ตไปเที่ยวนานี่
นี่ละรถไปเที่ยว
มา
มีแอร์พร้อมแอร์ส่วนตัว
มา
เอาจับดีๆเด้อพี่โอ๊ตเอ้ยเอาขาขึ้นน้ำ ยับเข้าไปเออเอาขาขึ้นเออนั่นละ
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวจับตรงนี้
อ้าวโซเฟอร์พร้อมแล้วอ้าว
ไปเลย
จับตรงนี้เออ
ผู้โดยสารพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ไปแล้วครับ
ไปได้ ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วครับ
สิพาพี่ไปเทใส่โน่บัดนี้โน่ <laughs>
เอ้ยกินหอดพี่แห้งครับ พาพี่ไปเที่ยวแล้ว
พาพี่เลาะแล้วค่ะพาพี่เที่ยวแล้ว
ไปเที่ยวตรงไหนหลายพาพี่ไปเที่ยวไหน
เราจะไปเที่ยวกัน ใส่สิพาพี่โอ๊ตไปเที่ยวใส่
ไปเที่ยวหมองที่หลาไปกินหยา
ไป <laughs> จับกลางๆส่วนตัว เออ ไปเลยเอาไปเลยครับไปเลยครับโอ้โอ้โหโอ้โห <laughs> รถบ่มีเบรกรถบ่มีเบรก
เอาเร็ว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 ฮะ
โอ้พักก่อนพักก่อนติ
พักกลางดงสิ
พักกลางดง
ไปหมองนี่ลาพาพี่ไปกินหญ้าเอาเจ้า กัดกัดดิดิกัดดิ
พูดแล้ว
กัดดิจุบ
จุบแต่เขาพูดแล้วไป
พี่ก็อย่ากัดดิ
พาปีไปกินหญ้าติ <laughs> ไปแล้วเขาป่าเขาดงไปตัวทีมตัวเด่นแล้ว <laughs> โอ้ยยังไงจังเอาพีไปลงป่าจังสัน
พักกลางดงกันดอก
เจ้าของไปกินหญ้าเสือเอาเขาลงเหมือนเขาป่าเลี้ยวเมีย
ไอ้ว่าพาพี่ไปเที่ยว
บาย
โอ้ยเสียแม่งหญ้าก่อนนี่ เออเออเออหญ้าเพิ่นได้ลูกมามามา
อ่าพาพี่มาเที่ยวไป ไปมองไม่ไปมองไม่ติโอ้ไปมองไม่
ไป ปีปี โอ้โห
โอ้โหเขาว่า
อ่ะอ่ะ
ผู้โดยสารน้องโอ้โห
มามา
โซเฟอร์สิ่งโพด ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะโอ้ยยยยยย โอ้
ปีใหม่
รอหนูอยู่นี่แหละหนูกินหญ้าก่อน
โอ้ ย โอ้ น้องปีบอกให้เฝ้าอยู่นี่น้องสิกินหญ้าก่อน โอ้ย โน่
ปักกลางดงก่อน
เอาพีมาเทปลาตัวนี้ เสร็จเลยงานนี่ พี่ตาได้ออกจากป่าบนนี้พี่โอ๊ตบนนี้
เร็ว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 
กินหญ้ากำลังแสบ
มาชมวิวครับ
เที่ยวต่อไป
เลย
พาพี่โอ๊ตมาชมวิวธรรมชาติเห็นบ่
เที่ยว
ทุ่งหญ้าครับ ทุ่งหญ้าในป่าปก ในป่าบ้านตะกา
เราเจอใครนะคะ
มันรอมากเลยครับ
ควานคนเดียวเอาสองตัวเลยนะคะ โอ
โอ้ยอุ้ย้อุ้ยรถโดนขึ้น
แมนแซมสันกับขวัญเมืองบ่
แม่นครับ
แมนจะนั่นแซมสันกับขวัญเมืองค่ะ เพิ่นแย่งหญ้ากันกิน มามาลบปีแซมสันก่อนแล้ว
อืมนุ่งนุ่งนุ่งเปล่าออก
มามา
มามาละเท้าเท้า
ไป
เยอะเยอะเยอะกล้วยเยอะ มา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 
กวยเด้อกวยเด้อแล้วเราชอบเปิดสิป้าไปต่อ
เออ ผู้โดยสารสิเฝ้าไปต่อว่าสันว่าสิบ่ทัน
โอ้โอ้โอ้ขอไป
<laughs>
โชเฟอร์ขับดีๆ
พ่อต้องพยุงช่วยนะคะ
ไป
เอาค่อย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 ลูกพี่เบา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 
ทางลงทางลงเลยนะครับทางลงเขา
โอ้ เออเออ ปล่อยไปนี่ละก่อนสิไปหากินหญ้าก่อน <laughs> ฉลาด
พาพี่โอ๊ตมาเที่ยวพร้อมมากินหญ้าน้ำครับ
พูดแล้ว กินหญ้ายังมักในถุงเขาอีก แสบแห้ง หญ้ากำลังสวยเลยค่ะ โอ้จะไปไหนคะ โอ้
พาหนุ่มรอหนุ่มๆไปอาบน้ำ
ทำไม ต้องควงสองด้วยคะ โอ้เอาไหมนี่ควานคนนี้นี่
เฮ้ย
ให้พี่โอ๊ตไปเป็นควานนะคะ ควานพี่ขวัญเมือง โอ้โอ้ <laughs> ก็เลยจีโดด แซ่บเบอร์สาว อากาศเย็นนะคะนี่ แดดบดแล้ว
เร็วๆแน่โชเฟอร์ยุ่งกัด
<laughs> ผู้โดยสารบอกยุงกัดแล้วโชเฟอร์ เออโอ้หูอยู่ตัวนี่ผู้โดยสารบอกยุงกัดสิฟ้าวไปจับรถสอยถอยเลย
ไหนมา
พูดน่ะ
เฮ้ย
ผู้โดยสารบอกยุงกัดแล้วเร็วๆเนวะสัน
เจ๊ถอย หาเจ๊ถอยเป็นบ่เจ๊ถอย
ไปเอาพาปีไปบ้านเฮา
เอาดึงใส่พอ
เรียกไปว่าเป็นว่า
เออหนึ่งสองนี่ <laughs>
เอ็น
กำลังแสบซูเฟอร์บอกกำลังแสบล่อบ่ได้ตีพูดโดยสารนี่
พออวยให้ก่อน อวยทางก่อน มือมือไม่ฮัดครับครับ
คุณพ่อก็ช่วยนะคะ เอาโอ้เห็นพ่อเอารถออกมาให้แล้วสิ
อ่า มาเนี่ยเอ๊ะ ฮะ ไป
พาพี่ไปบ้านแล้วค่ะ
นี่มาดิพี่พี่มาวีคันคันคันเข็นก็อยู่นี่ เอาเอาพี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
<laughs> หอดบ้านนี่บ่น้อบัดนี้น้อ <laughs> เอา <laughs> โอ้ยบ่ไหวดอกเด้อซูเฟอร์เจ้านี่พี่โอ๊ตเอ้ย เอาดัน เอา เอากันเอาลูกต้น
นี่มา
<laughs> มืนหิน
ปีใหม่แล้วแน่
เนาะ
ไป
ซูเฟอร์อย่างจังลี่ล่าแต่บู๊ ไอ้กลับบ้านแล้วค่ะ
อืม ครับนี่ ครับนี่ ครับ
เดินออกกำลังกายไปในตัวนะคะ
<laughs>
ซูเฟอร์ข้าตะกินซูเฟอร์บอกเอาพ่อพ่อเข็นไปก่อนนะเดี๋ยวหนูขอกินเพิ่มพลังก่อน
ดิ ไก่น้ำเที่ยวฮะ
<laughs>
ไก่น้ำเที่ยว
ไปแล้วไปแล้ว <laughs>
คิดใส่คักแน่เถอะ
โอ้ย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 
โอ้ยคิดใส่กับคิดคักคิดแน่โพด <laughs> โอ้ย คิดกับคิดคักโพด เออ นี่พอพอซอยเดียวกัน เอาดิโอ้ยมามา ครับ
ไปเดี๋ยวก็ฮอดบ้านแล้ว
มา ครับ
รถนะคะรถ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 
โชเฟอร์แล้วโชเฟอร์โชเฟอร์
มา
เจ๊เจ๊
ฮะพอถือข้างครับ ข้าง
เนาะบ่ถนัดเอา
ไป
ถนัดฟังนั่น ค่ะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe พังปีใหม่ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณโครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะก็ขอขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านแฟนคลับทุกคนเอ้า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 ใส่ปากอยู่แล้วบัดนี้โอ้พี่อ่อน เอา
แกล้งพี่อีกแล้วครับ
เฮ้ยโน่
โชเฟอร์
ฮักปีแบบใดนี่ มันสิโดดได้ลูกมันสิโดด
อ่ะอ่ะอ่ะถอยถอยถอย
เราก็ขอบพระคุณ
มา แกล้งสักทีนะ
น้องเสือน้องสิงห์มากๆนะคะ
ขาขาอีกขาขาหนึ่ง
ขาข้างหนึ่งบ่ออกจากเรื่อง
ถอย ถอย ถอย
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะเอาเอากันออกจากป่ามา
อ่ะมามา ขอบคุณกันขอบคุณครับที่ติดตามชมนะครับขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีจ้ากัน ค่ะขอบคุณครั
แฟนคลับทุกคนทุกท่านครับ
บ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดติดตามช่องพังปีใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณ